การยาสูบแห่งประเทศไทยหรือยสทเล็งเห็นถึงความสำคัญของการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่มีการ disruption รุนแรงพร้อมมุ่งหน้าสู่ธุรกิจใหม่หวังสร้างรายได้เพิ่มและสร้างความมั่นคงทุกมิติ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยสทได้จัดพิธีแถลงข่าวธุรกิจใหม่ด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หลังได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการยสทมีมติให้นำอสังหาริมทรัพย์ที่เหลือจากการใช้ประโยชน์ตามภารกิจหลักและมีศักยภาพนำมาเปิดประมูลให้เช่าระยะยาว สามสิบ ปีซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คัดเลือกที่ดินนำร่องออกประมูลจำนวน สาม แปลงแปลงที่ หนึ่ง โกดังรยสหนึ่ง ย่านธุรกิจริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่เศษ ส่วนอีก สอง แปลงอยู่ในจังหวัดเชียงราย ได้แก่แปลงสถานีใบยาแม่กรเดิม เนื้อที่ประมาณ สิบสี่ ไร่ ใจกลางเมืองเชียงราย ย่านธุรกิจการค้า และแปลงสถานีใบยาเวียงพาน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เนื้อที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ไร่เศษ ริมถนนพหลโยธิน ใกล้กับด่านการค้าชายแดนเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สาย พร้อมตอกย้ำความเชื่อมั่นแก่นักลงทุน ถึงความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ด้วยการลงนามข้อตกลงคุณธรรมร่วมกัน สาม ฝ่าย ระหว่างยสทผู้เข้าร่วมประมูลและผู้สังเกตการณ์จากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ซึ่งจะเข้าร่วมสังเกตการณ์ตลอดระยะเวลาของการประมูล ซึ่งในปลายปีนี้ ยสทจะประกาศแผนการประมูลให้เช่าที่ดินเพิ่มเติมในพื้นที่กทมและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจะเร่งเปิดประมูลภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป นอกจากนี้ ยสทยังได้จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในโครงการพัฒนาใบยาสูบแบบออร์แกนิกเพื่อแปรรูปเป็นสารออกฤทธิ์ทางเภสัชกรรมและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ร่วมกับบริษัทเกษตรศิวิไลจำกัดร่วมพัฒนาศักยภาพใบยาสูบให้เป็นวัตถุดิบเกษตรอินทรีย์คุณภาพสูงผนวกการปลูกพืชผักและสมุนไพรออร์แกนิกเสริมในพื้นที่สำหรับแปรรูปเป็นวัตถุดิบคุณภาพสูงสำหรับเภสัชกรรมและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกต่างๆรวมทั้งร่วมพัฒนาเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบไทยตั้งเป้าสร้างมูลค่าและรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกรโดยในช่วงแรกนำร่องปลูกพืชผักและสมุนไพรออร์แกนิกในแปลงยาสูบภาคเหนือ ห้า จังหวัดซึ่งจะสามารถสร้างรายได้ต่อสมาชิกเกษตรกรยาสูบในปีที่ สาม อย่างน้อย เจ็ดหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีหรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ สองจุดสอง พันล้านบาทซึ่งหากการวิจัยและพัฒนาใบยาสูบอินทรีย์เสร็จสิ้นจะสามารถเพิ่มรายได้และมูลค่าเพิ่มได้สูงถึง ห้า เท่า